จิตและชีวิตที่มีความสุขต้องปล่อยวาง3สิ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ข้อ1นะคะ การอยากรวย ทุกคนพยายามอยากรวยวิ่งตามเพื่อนบ้าน จนไม่มีความสุข แทนที่จะอยากรวย จะอยากมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ ทำสิ่งนี้นะคะ พอใจ พอใจกับสิ่งที่คุณมี พอใจกับสิ่งที่คุณหาได้ รายได้ที่คุณมีประจำ ใช้มั่ง เก็บหอมรอมริบมั่ง มีน้อยใช้น้อย มีเยอะใช้เยอะ การที่เรามีกิเลส ความโลภมากโลภา และความอยากได้ ความอยากมีมั่งคั่ง ความอยากรวย ทำให้คุณไม่มีความสุข ฉะนั้น พอใจกับสิ่งที่คุณมี มีน้อยใช้น้อย แล้วก็เก็บมั่ง การเก็บนะคะ ไม่ใช่ว่าเก็บเป็นร้อยเป็นพัน บางครั้งเก็บวันละ 20 บาท วันละ 50 บาท ถ้าคุณเริ่มเก็บตั้งแต่คุณอายุอ่อนนะคะ จนถึงอายุ 60 ปีที่คุณเกษียณนะคะ เงินเหล่านั้นในธนาคารก็จะมีดอกเบี้ย และจะทำให้ดอกเบี้ยมากขึ้นทุกๆปีนะคะ ฉะนั้นมีน้อยใช้น้อยเก็บหอมรอมริบนะคะ ที่สองนะคะ ปล่อยวางการนินทา ทุกคนเราก็รู้ว่าการนินทาโดนนินทา มันเป็นสิ่งที่เจ็บปวด เป็นสิ่งที่ทุกคนไม่ชอบ บางครั้งคนนินทาเรา เราไม่มีอำนาจไปบังคับ แต่ตัวคุณ คนใกล้ชิดของคุณ เพื่อนคุณ ครอบครัวของคุณ เพื่อนแท้จริงของคุณรู้ว่าคุณเป็นยังไง ฉะนั้นการโดนนินทา คุณโดนนินทาก็ปล่อยวางไปเถอะ ถ้าคุณไม่มีอำนาจไปบังคับ ไปควบคุมกับคนที่อยากนินทาคุณ ทำให้คุณต่ำต้อยลงมา คุณก็ ถ้าคุณใส่ใจพวกเหล่านั้น คุณจะไม่มีความสุข ฉะนั้นปล่อยวางการนินทา คนที่นินทาคุณ เข้าหูซ้ายออกหูขวา ปล่อยไปเถอะนะคะ เพราะว่าคนที่รักคุณมาก เขารู้ว่าคุณเป็นคนแบบไหน นิสัยแบบไหน คนที่นินทาคุณ เขาคงไม่มีความสุข ทำแบบ เฉยๆไปเลย คนที่นินทาคุณเขาจะหยุดเองนะคะ ข้อ 3 นะคะ ปล่อยวาง ปล่อยวางการยกยอการสรรเสริญจากคนอื่นนะคะ เวลาคุณทำดี เวลาคุณโดนยอคนสรรเสริญคุณก็รู้ว่าเออโอเค เขายอเรานะ ก็รับรู้แล้วก็ปล่อยวางนะคะ ถ้าคุณไม่ปล่อยวาง วันหนึ่ง การโดนยอการสรรเสริญของคุณ จะไม่อยู่ตลอดชีวิตนะคะ ถ้าคุณโดนยอคุณโดนสรรเสริญวันนี้ อาทิตย์หน้าคนกลุ่มนั้น คุณจะบิงคุณดาวพูดใส่ร้ายคุณ แล้วก็ทำให้คุณเจ็บปวดได้นะคะ ถ้าการสรรเสริญการยอของคุณนะคะ ก็รับรู้แล้วก็ปล่อยวางนะคะ ฉะนั้นจิตที่มีความสุข แล้วก็ชีวิตที่มีความสุขต้องมีน้อยใช้น้อย ไม่ต้องทะเยอทะยานอยากร่ำอยากรวย ถ้ารวยก็ดีนะคะ ถ้าคุณมีเท่าไหร่ก็ใช้ส่วนหนึ่งแล้วก็เก็บส่วนหนึ่งนะคะ 2 ปล่อยการนินทา ปล่อยวางการนินทา ถ้าคุณบังคับไม่ได้ และคุณแบบที่ว่าไม่มีการบังคับคนที่นินทาคุณนะคะ ปล่อยวางไปเถอะ และที่ 3 นะคะ ปล่อยวางการยกยอการสรรเสริญนะคะทำ3สิ่งนี้นะคะ เอลิซาเบธขอแนะนำและขอฝาก 3 สิ่งนี้นะคะ วันนี้นะคะ แล้วคุณจะมีความสุข จิตคุณจะเบิกบานและชีวิตของคุณจะไม่แบบที่ว่ากระวนกระวายนะคะ ขอฝากสิ่งนี้นะคะ ด้วยหลักเอลิซาเบธเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ